4 เคล็ดลับค่ะที่ทำให้คุณเป็นคนที่นะคะอารมณ์ดีง่ายๆค่ะ ข้อแรกก็คือนะคะเราต้องรู้จักขอโทษค่ะ เวลาที่เราทำผิดนะคะทั้งที่ตั้งใจไม่ตั้งใจเราก็ขอโทษนะคะ มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเรามันดีขึ้น ทุกความสัมพันธ์เลยนะคะ ไม่เขินอายที่จะขอโทษกันนะคะ ข้อที่2ก็คือ นะคะ ต้องบอกรักกัน นะคะ บอกรักกันแสดงความรักนะกอดกันบอกรักกันนะคะ ป้ารักทิวานะคะอะไรแบบนี้นะคะ แม่รักลูกนะนะคะ ก็บอกรักกันแสดงความรักซึ่งกันและกันนะคะ ข้อที่3ก็คือต้องรู้จักขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะที่เรามีลมหายใจในวันนี้ ขอบคุณที่มีชีวิตในวันนี้ ขอบคุณที่มีงานทำขอบคุณที่มีบ้านอยู่ ขอบคุณที่มีหลานที่น่ารักนะคะ แล้วก็ข้อที่4ก็คือ นะคะ ต้องรู้จักมีความสุขง่ายๆ กับสิ่งที่เรามีนะคะ กับงานที่เราทำกับครอบครัวที่เรามีกับลูกกับหลานนะคะ เรามีความสุขได้ง่ายๆเนี่ยนะคะ เราก็จะเป็นคนที่มีอารมณ์ดีที่ง่ายๆเช่นเดียวกันนะคะ ลองทำดูค่ะ เคล็ดลับที่ทำให้คุณมีอารมณ์ดีนะคะ มันจะทำให้คุณมีความสุขง่าย เวลาที่เรามีความสุขง่ายนะคะ เราก็จะทำอะไรประสบความสำเร็จง่าย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้คนที่อารมณ์